ค่ะเพื่อนๆแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ นี่ก็แตกยอดแตกใบดีออกมาเยอะเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นพุ่มสวยด้วยค่ะ ใบสวย สีสวยด้วยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ว้าวกระถางนี้เช่นกันค่ะ ยิ่งใบใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ กอใหญ่พุ่มใหญ่ด้วยค่ะ แทงหลอดออกมาอีกด้วยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีแต่พุ่มใหญ่ค่ะเพื่อนๆแก้วสารพัดนึกของแม่ปานนะคะ พุ่มใหญ่ใบสวยนะคะ ฟอร์มกอก็สวยด้วยค่ะ มาดูกระถางนี้ยิ่งสวยเลยค่ะ ลูกดกด้วยค่ะเพื่อนๆออกลูกออกหลานดกด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สีสวยใบยาวเรียวค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปางก็จะพามาบำรุงแก้วสารพัดนึกนะคะทำให้แตกยอดแตกใบ ให้ใบสวย ดินร่วนซุยค่ะ วันนี้แม่ปางก็จะพามาทำนะคะ ค่ะอุปกรณ์ของเราก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะห้าลิตรค่ะ ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ค่ะในน้ำซาวข้าวนี้เขาก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆทำให้ทำให้ดินร่วนซุย แตกยอดแตกใบดีนะคะทำให้ใบเขียวใบใหญ่ค่ะ นี่ค่ะน้ำซาวข้าวนะคะ ใช้ได้กับพืชผักไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้ทุกชนิดเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ก็กระตุ้นรากเร่งรากนะคะทำให้รากแข็งแรงค่ะ ได้ได้มาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบนะคะ นี่ค่ะก็ทำก็จะทำให้ใบใหญ่สีสวยนะคะ นี่ค่ะผงชูรสนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ที่มีวิตามิน บี สิบสอง นะคะ ก็ทำให้ลำต้นแข็งแรง ใบใหญ่ ใบสดชื่นค่ะ นี่ค่ะ ไม่เหี่ยวเฉาง่ายนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ค่ะ แล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่ปางก็จะใช้ผงชูรสก่อนนะคะ ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะก็จะได้ขนาดนี้นะคะ ใส่ไปเลย เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ หนึ่งฝาเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ รดกับต้นแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ ให้ใบใหญ่สีสวย ทำให้ดินร่วนซุยค่ะ แตกยอดแตกใบดีด้วยนะคะ น้ำซาวข้าวค่ะ เรามีทุกวันเราก็ใช้รดทุกวันได้นะคะ น้ำซาวข้าวไม่เป็นอันตรายค่ะเพื่อนๆ แม่ปางก็ใช้แทบทุกวันเลยนะคะ น้ำซาวข้าวนี้ค่ะ แก้วสารพัดนึกของแม่ปานถึงได้แตกหน่อแตกกอออกมาเยอะๆนะคะเพื่อนๆ แม่ปางก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆแม่ปางก็ใส่กับบัวรดน้ำนะคะ รดเลยค่ะ รดเลย รดโคนต้นเขาด้วยนะคะ รดใบเขาด้วยค่ะ กระถางตัวผู้ก็เช่นกันนะคะ รดใบเขาด้วย แล้วก็รดโคนต้นเขาเลยค่ะ นี่ค่ะ ว้าว กระถางนี้ยิ่งใบใหญ่เลยค่ะ รดเลยค่ะ รดเลย รดใบเขาด้วยนะคะ แล้วก็เปิดเข้าไปโคนต้นเขารดเลยค่ะ ใบเขาคุมหมดนะคะ ถ้าเราลดลงไปจะไม่โดนโคนต้นเขานะคะ เราต้องเปิดเข้าไปค่ะ พุ่มใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ แก้วสารพัดนึกของแม่ปานะ ใหญ่โตมโหฬารจริงๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วเราก็ลดกระถางนี้ด้วยค่ะ ลดเลย ลดโคนต้นเขาด้วยนะคะ ลดให้หมดเลยค่ะ ลดเลย เขาจะได้แตกกอแทงหลอดออกมาเพียบนะคะ นี่ค่ะ แก้วสารพัดนึกของเราก็จะได้พุ่มใหญ่กอใหญ่นะคะ ใบใหญ่สีสวยค่ะ ค่ะ คลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้แม่ปางก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ